กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับยาสีฟัน G Herb นะฮะไม่พูดเยอะเจ็บคอแล้วว่า มันของดีอ่ะนะคะแปรงด้วย
ครับ
G Herb เอ๊ะเมื่อเช้าคุณแปรงฟันอ๋อแปรงแล้ว <laughs> ไม่ใช่เพราะว่า
แม่
G Herb มันมันแปรงครั้งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ลืมไปเลยว่าเคยแปลง
เมื่อลืมไปเลยว่าเคยแปรงฟันเพราะฟันมันยังสะอาดอยู
แต่ต้องไปตอนเช้านะ
่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะที่ฉันถึงได้บอกว่าลืมไปเลยว่าคุณเคยแปรงฟันเพราะมันมันยังมีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่เราไม่แปรงฟันเราจะรู้สึกเลยว่าวันนี้ยังไม่ได้แปรงฟันแต่อันนี้มันลืมไปเลยเพราะมันยังสะอาดนะฮะ
เออ ถูก ครับ ยังหอมอยู่เลย
อย่างที่บอกวันอย่างที่บอกว่ากินปากมันหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนอกจากกลิ่นปากหายแล้วเนี่ยนะฮะปัญหาฟันผุนะฮะคราบหินปูนแล้วก็คราบชาคราบกาแฟ
ครับ
แล้วก็การสูบบุหรี่ไอ้พวกนี้มันช่วยได้หมดเลย คุณไปลองมาเลยที่เขาบอกขายดีขายดีในท้องตลาดคุณไปลองแล้วคุณมาลอง G Herb แล้วคุณจะรู้ว่าของจริงอ่ะที่ฉันพูดเนี่ยที่ฉันไม่โกหก
มันมีจริงนะ อืม
วันนี้จัดโปรพิเศษเลยค่ะ
จัดเลยครับ หนึ่ง หลอดนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนหลอดละ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ แต่วันนี้ถ้าคุณซื้อเป็นเซตเลยซื้อ ห้า หลอดราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะ สนใจส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนจัดการโทรได้เลยครับ เบอร์นี้ฮะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับ หรือที่ ไลน์แอดสุขภาพดี สแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจติดต่อลงโฆษณานะครับกับรายการเราเม้าท์มันส์คันปากอย่าลืมครับเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า ครับ
อ่ะมากันต่อค่ะ
คุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้เราไปดูผู้จัดแดงเดือดดีกว่าบอกว่าหัวจะปวดเลยฉุนดราม่ารุนแรงถ้วยรางวัลเตรียมส่งคืนให้กับทีมแมนยูนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่จบเกมกันไปกับ The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ครับศึกแดงเดือดที่นะฮะเราจัดขึ้นกันที่กรุงเทพมหานครแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอาชนะนะฮะลิเวอร์พูลไป สี่ประตูต่อศูนย์ครับและก็รับมอบรางวัลรางวัลรายการนี้อย่างยิ่งใหญ่นะฮะแต่แล้วก็เกิดดราม่าขึ้นนะคุณแม่
ค่ะ
เมื่อมีเพจแฟนบอลโพสต์ภาพถ้วยรางวัลพร้อมข้อความบอกว่าแชมป์ไม่เอาถ้วยกลับแล้วก็ทิ้งไว้ที่ห้องนักข่าวจนถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากเลยครับพร้อมกับคอมเมนต์อีกมากมายเลย
เอา
ก็งานนี้นะฮะด้านของผู้จัดเองเนี่ยนะครับก็ต้องเลยบอกว่าโมโหด้วย
ฮะ
ฉุนด้วยนะเพราะมีคอมเมนต์บอกว่าบางทีบอกว่าเขาเน้นแข่งไม่เน้นถ้วยนะฮะบางคนบอกว่าถ้วยรางวัลใหญ่ไปจนเหมือนเคสคอมพิวเตอร์บางคนบอกว่านักเตะระดับโลกคงไม่อยากเอากลับไปบางคนบอกว่าถ้วยรางวัลเนี่ยหรือลำโพงบลูทูธกันแน่
อ่าฮะ
แม่เห็นยังเนี่ยที่เป็นทรงเนี้ย
มันเป็นไงขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอออ่ะเปิดภาพใหญ่ก็ได้นะครับ
ทำไมเขาไม่เอากลับไปวะ
เออแต่งานนี้ครับด้านของผู้จัดอย่างพี่วินิตเองเลิศรัตนชัยครับให้สัมภาษณ์เลยนี่คุณแม่ดูนะบอกว่า
ฮะ
ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนะเขาบอกแบบนี้เพราะเป็นดราม่านรกเขาพูดอย่างนี้เลยนะ
ฮะอ่าฮะ
ด้อยค่า
อืม
ความตั้งใจคนทำงานซึ่งเรื่องจริงไม่ได้เป็นไปตามที่ดราม่าเลยเพราะหลังจากที่มามีการมอบถ้วยกันหลังจากชนะเนี่ยนะครับผู้ชนะตั้งใจเอาถ้วยกลับอยู่แล้วแต่เนื่องจากมีน้ำหนักมากถึงยี่สิบกว่ากิโลกรัม
อ้าวเหรอ ฮะ
ทางผู้จัดจึงนะฮะจะต้องนะฮะทำแพ็คให้ดีก่อนเพื่อนำส่งกลับไปยังอังกฤษให้ทีมแมนยูแบบสมบูรณ์แบบที่ดีที่สุด
อ๋อ
เออเขาบอกแบบนี้นะครับเขาก็เลยบอกว่าที่ไม่ได้เอากลับไปคือมันเยอะมันหนักไงมันไม่ได้แบบถือไปได้ไม่เข้าใจไหม
อ๋อ มันหนักเกิน
มันใหญ่ก็เลยต้องทำการแพ็คอะไรส่งขนส่งให้มันดีอ่ะก็เดี๋ยวส่งกลับไปยังอังกฤษให้ทีมแมนยูไปแบบสมบูรณ์ที่สุดยอมรับว่าพอมีดราม่าหลายเรื่องมันก็หงุดหงิดบ้างแต่เรื่องนี้ไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลเท่าไหร่ก็เลยด่าไปเลยว่าเป็นดราม่านรก
เออ อ๋อ มันใหญ่ไปอ่ะเออมันใหญ่เกินไป
อืม
อ๋อเป็นคอมพิวเตอร์ด้วยเหรอลูกอ๋ออ๋อ
อืม มันก็เลยคิดว่าถ้าเป็นถ้วยด้านบนอันเล็กๆจะถือไปได้ไงไม่เก็ตมา
อ๋อ เออ อืม อืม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 เข้าใจเข้าใจละ
แต่ถ้าหิ้วอย่างนี้ก็เหมือนกระเป๋าเดินทาง มันเหมือนกระเป๋าเดินทางกันนะ
เออ ค่ะเข้าใจค่ะ
ยี่สิบโลเลยนะแม่
โอเคค่ะเข้าใจแล้วค่ะอ่าโอเค
เออ งานนี้ก็ต้องออกมาชี้แจงแล้วนะครับ
ค่ะแล้วทำไมไม่ทำถ้วยเล็กๆล่ะครับพี่วินิต
ไม่ใช่มันก็แบบ ไอ้ถ้วยด้านแม่แม่ดูเห็นถ้วยสีแดงมันคือถ้วยจริงแต่ว่าด้านล่างมันเป็นฐานไงมันก็เป็นแบบ
เข้าใจ ไม่ต้องเยอะหรอกก็ทำเล็กๆให้เขาพอแล้ว
แพลตฟอร์ม ไม่ได้มันยิ่งใหญ่ ไทยนะจัดที่แรกครั้งแรกในไทยนะ
อืมแล้วคนดูเป็นไง
แน่น คนดูแน่น
เศรษฐกิจไม่ดีด้วยเนาะเศรษฐกิจไม่ดี
อืม ครับ
อืม
อ่ะเอาเป็นว่าดราม่านี้จบเคลียร์ไปแล้วนะฮะพี่วินีก็ต้องเคลียร์อย่างชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาคุณผู้ชมครับปิดท้ายวันนี้กันด้วยที่คุณสนยุกต์ดีกว่าครับแฮปปี้คุยสาวนอกวงการครับยืนยันไม่ขอเปิดตัวนะฮะ
อืม
อีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตอย่างสนยุกต์โสภไพศาลครับนักแสดงหนุ่มนะที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานมีผลงานโดดเด่นก็หลายเรื่องนะครับซึ่งสาวๆคนไหนได้ติดตามผลงานของเขาก็จะหลงรักไปเลยเพราะความน่ารักความหล่อแล้วก็บทบาทของเขานะครับ
ฮะ
ล่าสุดครับหนุ่มสนเองเนี่ยนะฮะก็ได้มีการอัปเดตหัวใจนะเรื่องของหัวใจผ่านรายการ Club Friday Show มีบางช่วงบางตอนถามว่าปัจจุบันมีคนคุยกันหรือเปล่าสนยุกต์ก็บอกว่าก็มีคนที่ศึกษาอยู่ครับผมผม follow ไอ จี เขามาหลายปีแล้วผมก็กดไลค์รูปเขาจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไลค์รูปผมกลับนะเออ
อ๋อเหรอ
ความรักเกิดขึ้นที่ ไอ จี นะฮะ
ฮะ
จริงแล้วเราก็ไม่เคยรู้จักกันเลยแต่ผมเคยเดินสวนกับเขาที่โรงพยาบาลครั้งหนึ่งก็ชอบนั่นแหละ
เออ
ก็เลยติดตาม ไอ จี เกิดจากการกดไลค์ไปมานะฮะ
อ๋อค่ะ
เกิดจากหัวใจของดวงน้อยๆจาก ไอ จี ครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับหนุ่มสนยุกต์ก็เคยเปิดใจเรื่องรักครั้งนี้มาก่อนนะว่ามีสาวนอกวงการกำลังศึกษาคบหาดูใจกันอยู่
ค่ะ ฮะ
ยืนยันคำเดิมว่าไม่ขอเปิดตัวนะฮะแต่ก็ไม่ได้ปิดบังเพียงแต่อยากจะเคารพชีวิตส่วนตัวของอีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายหญิงก็เท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะดีค่ะนะคะเออเคยเคยเคยมีใครมากดไลค์บูมบ่อยๆบ้างไหม
เออน่ารักดีอะแม่ เมย์
ใช่ไหม
กดไลค์ไปกดไลค์มาอ้าว
แล้วโอมก็นัดเยเย่มารุโกะใช่ไหม
ไม่ มันบล็อกเราไปแล้ว
ว่ามึงมึงไปอาละวาดอะสิ
มันบล็อกเราไปแล้ว
อะ ภาพแก้ผ้าไง
ไม่จ้ะกดไลค์ภาพปกติจ้ะ
ภาพแก้ผ้าไงเพราะอีชอบเพราะอีนี่อีอีนี่ชอบแก้ผ้า
ภาพแก้ผ้าไม่เคย <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว
อีนี่มันคันมันชอบแก้ผ้า
<laughs> เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว
ไม่อะไรล่ะวันก่อนมึงยังแก้ผ้าอยู่เลยลงเป็นขาวดำด้วยคุณนึกว่าลูกคนตาย
ว้าว
อืม
มันเป็นศิลปะ
ศิลปะหาอะไร ล่ะ
Black White Artist
มึงมึงหยุดเถอะอีโอม
ทำไม
ขนาดกูรู้เลยว่ามึงอะไปชวนคนเยในห้องอีห่ารูปอย่างเงี้ย
ใครจะไปชวน
มึงนั่นแหละ
ไม่จริง
ชวนคนเยเย่ในห้อง
เวลาอมลงรูปนะรู้ไหมก็จะมีคนบอกว่าเดี๋ยวจะแคปไปฟ้องพี่เต๋าบ้าง
อืม เอ อเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวจะส่งมาให้พี่เต๋าดูบ้าง
มึงอะลงรูปแต่รูปลามกไงเขาเห็นไงเขาก็รู้รู้เลยว่ามึงพฤติกรรมทางเพศเป็นยังไง
แต่หลายคนก็ชอบ
ไม่จริงหรอกกูจะอ้วก
นะ
มึงกูกับอีรันเห็นแล้วกูก็โอ้ยอีรันเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แม่ อีพี่รันล่ะเขาไม่เคยอีพี่รันรีตัวแคปเลย พี ดี บี เอ เดี๋ยวจะฟ้องให้ติดคุกหัวโต
เอามันจะแคปได้ไงเขาจะไม่ฟ้องได้ไงรันเขาไม่ได้เอาลงสื่อสาธารณะเขาส่งมาให้กูดู
ส่งให้ทุกคน
อ้าว พี ดี พี เอ หมายถึงไอ้รันเอาไปลง Facebook แล้วก็ลง ไอ จี ประจานมึง
สภาพ
เออแต่เขาลงเขาเขาส่งเขาส่งส่วนตัวให้มันไม่เป็นมันไม่ผิดกฎหมาย พี ดี พี เอเอ
เออ แล้วก็จะส่งให้แม่ทุกวันเวลาอมรูป
อ ไม่ได้ส่งมันเขานานๆส่งทีที่มันอุบาทจริงๆมันจะส่งมาให้
<laughs>
แต่ก็อุบาทจริงๆตามที่มันส่งมาจริงๆนั่นแหละ
ไม่จริงใครคิดว่าอุบาทนะคอมเมนต์ไม่ได้เลย
อุบาทจริงๆนะฮะ
แต่ถ้าใครแค่ใครอยากจะเห็นความ
แก้ผ้าบ้างล่ะโชว์ตูดบ้างล่ะบางบางทีเป็นรูปฉีกทุเรียนบ้างล่ะ
<laughs> ใครอยากเห็น
นอนฉีกทุเรียนบนเตียงอย่างเงี้ยทุเรศนะคะ
ไปตามได้ที่ ไอ จี นะ
อ่ะฝากไว้ด้วยค่ะ G Herb ค่ะ
อ่าจีเฮิร์บเลยมีกลิ่นปากหรือฟันผุคราบหินปูนขับชากาแฟสูบบุหรี่หรือแอลกอฮอล์ตัวนี้จัดการได้อย่างแน่นอนกับ
ใช่ค่ะ
G Herb นะครับพ่อแม่ก็ใช้แล้วโอมก็ใช้แล้วถือว่ามันดีจริงๆและการันตีถูกการันเตอร์นะฮะมาเลยครับสนใจวันนี้นะฮะหนึ่งหลอดราคาหลอดละสองร้อยสามสิบบาทนะครับแต่วันนี้ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นซื้อไปฝากเลยพี่ป้านาอาลูกหลานเหลนโหลนนะฮะซื้อไปเลยห้าหลอดยาสีฟัน
ฮะ ฮะ
G Herb วันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาททั่วเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนเก็บเงินปลายทางเก็บค่าขนส่งเพิ่มสามสิบบาทนะจ๊ะนะฮะสนใจโทรเลยครับศูนย์
อ่ะนะ
เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลย
อ่านะคะ
ส่วนติดต่อโฆษณานะ <laughs> จะรีบตะพืดเลยนะติดต่อโฆษณานะครับเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านะครับ
อ่ะเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ